สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างตั้มกกอกนะคะตอนนี้นะคะก็จะเอารถเข้าทำการยกบ้านแล้วนะคะ นะคะ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะคะอ่ะโอเค นะ ก็จะเอารถเข้าไปยกแล้วนะคะพี่น้องเดี๋ยวพี่ตั้มก็จะมีการอ่าเขาเรียกอะไรตัดกิ่งกิ่งยางออกนิดนึงนะคะ อืมนะคะ เข้าไปในซอยยางเด้อ มันจะมีสายไฟนะสายไฟ บอกลูกน้องให้ไป ยกสายไฟขึ้น ไอ้เส้นขาวนี่ล่ะ ถอดแล็กออกมา
โอ้ถ้าใส่บ้านเข้าไปนี่จะติดเยอะ
ไม่ไม่เราต้องถอดแล็กแล็กที่ติดกับต้นไม้อะ แล็กที่ยึดสายไฟอะแล้ว
โอเคเนี่ย โอเคห้าสิบห้าตันแล้วก็หยุด
ใช้มืออาชีพค่ะมายกบ้านพี่ชัย
โอ
เราต้องใช้มืออาชีพ
้
<laughs> เพื่อความเพื่อเกิดความเสียหายน้อยที่สุด
ก็มองแป๊บๆเอ๊ะ เห็นอยู่แป๊บๆห้าสิบห้าตัน
<laughs> ค่ะ
อย่าบอกนะว่าขับคันนี้ด้วยอ่ะ
โอ้ยรถเขามีเป็นสิบสิบคันพี่แล้วมีทุกขนาด
โหล
นะที่ห้จกนี้มีทุกขนาด
โอ โล
ค่ะ คันที่ไปยกองค์ปู่คือคันที่ใหม่ที่สุดแล้วก็ใช้
อืม
ยกน้ำหนักได้เยอะที่สุด
สงสัยพี่ต้อมต้องออกสักคันแล้วล่ะ
<laughs> คงไม่มีย้ายใครแล้วมั้ง
ผมว่ามัน โอ้ยเยอะนะ
<laughs> ย้ายที่ไหนอีกอะ
ก็ ปากเป เห็นไหม
ปากแปรก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ไม่รู้จะยังไง
เห็นว่ายายนะ ระวังเด้อ
ก็เอาไม้ไม้อันเดียวกันนั่นแหละยกขึ้นไป
วางวางวางขนานก็ได้มั้งให้รถเหยียบไปก็ได้
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ไม่ได้เนาะ
เอาเอาไม้อันเดียวกันนี่แหละอ้วนยกสามสายเลย
วัวเหยียบ อันนี้ระเบียงนะครับรื้อออกมาอย่างนี้นะครับเพราะว่าระเบียงผมต้องไปวางใหม่เพราะว่าจะต้องเอาไปไว้ด้านหลัง ด้านหลังที่จะเป็นตรงระเบียงด้านหลังนะครับด้านหน้าจะเอา
โอ้เอาเหยียบลงไปเลยก็ได้ถ้างั้นน่ะ
รถกำลังจะเข้ามาแล้วทีครับ นี่ครับ รถเครนสิบตันนะครับเครนสิบตัน เครนใหญ่นะครับ ไม่ต้องห่วงบริษัทนี้ไม่ต้องห่วงครับรถมีทุกไซส์ทุกขนาด นะครับ นะครับดูเครนเขานะครับนู่นน่ะ เครนแบบใหญ่สะใจเลยสิบตัน นะครับ สองล้อนะครับสองล้อด้วยโอ้โห แบบหายห่วงเลยครับ แล้วบอกว่าทำงานอย่างมืออาชีพนะครับหน้างานหน้างานออกม้วนเดียวเลย สองล้อครับ บริษัทมาตรฐาน เรื่องรถไม่ต้องห่วง
ยายกระท่อมเหรอ กระท่อมขวางนะ
ทำการยกแล้วนะครับ จับระดับพื้นที่ก่อนนะครับ
กระท่อมหลังนี้นะคะพี่ตั้มว่าจะเผาแล้วนะตอนแรก
เออ เอาเลยเหรอ
ตอนแรกว่าจะเผาแล้วหนูบอกว่าเอาไว้ก่อนเอาไว้นี่แหละ
เอาไปตั้งไว้ ตั้งมันมันยังดีอยู่นะ
ต้มในตำนาน
ใช่กระท่อมในตำนาน
เออเอาไปตั้งไว้ยังดีอยู่
พี่ตั้มบอกว่าจะเผาทิ้งเลยตอนแรกหนูขอไว้ไง
เรากำลังคำนวณอยู่นะครับตอนนี้ทีมช่างกำลังคำนวณหน้างาน อยู่นะครับ
ติดติดบ้านมันเยอะนะครับ
นะครับเดี๋ยวเราไปดูว่า
ยา
ไม่ได้ช่วยนะครับเพราะว่า
รถนะคะสิบสองล้อนะคะตัวนี้น่าจะยาวประมาณเอ่อ สิบเมตรได้นะสิบหรือแปดไม่แน่ใจนะคะ น่าจะสิบนะคะความยาวของรถนะคะ เราจะ ใช้วิธีเอาบ้านขึ้นรถคันนี้ไปเลยนะคะ ที่จริงมันจะใส่ได้สองหลังสามหลังเลยนะคะรถคันนี้เนาะ นี่นะ ยกไปแล้วหลังกระต๊อบน้อยค่อยลัก โอเค ทีนี้ก็จะใช้สายสเตย์นะคะ รัดตัวบ้านเนาะที่เราต้องอ่ารื้อหลังคาออกสองแผ่นนี้นะคะ ก็เพราะว่าตัวสเตย์รัดจะได้ไม่บีบไม่บีบหลังคานะคะ อ่าจะให้แนบกับตัวบ้านเนาะ
บ้านหลังนี้เวลาวิ่งนี่เด็ดเลยนะฮะ
โอ้ยเดี๋ยวเขาถามซื้อข้างทางระหว่างทางขายไหมอ่ะนะ
โอ้ไม่ขายครับ
<laughs> เป็นเอาเอาอีกลายหนึ่งอีกลายหนึ่งแล้วนะคะ
เสียดาย เสียดายมาก
ลุงจิมก็ไม่ขายนะคะพี่ชัยก็ไม่ขายนะคะ
โอ้บ้านหลังนี้เนาะ
พี่ตั้มมันมี
ทางเมือง
มีตู้ข้างในนะ
เราไปนอน นี่นะครับ จะติดเครนแล้วนะครับ ใช่
หนูเอานิ้วไปลูบๆยังออกเลยอ่ะ
รูปรูปก็ออกเลย ไม่ไม่เกิด เออ
มันมันไม่ได้กินเข้าไปในเนื้อเนื้อ
นี่ครับเครน
บานประตู
เขาเขามีเขามีเท้าเครนข้างหลังด้วยนะครับค้ำด้วย
พูดถึง รานะคะบานประตูเพราะว่าตรงนี้มันจะไม่โดนแดดแล้วมันจะ
ปกติรถรถเครนเราจะเห็นแค่แค่ปีกได้นะเครนใหญ่
มีความชื้นมันก็เลยเกิดเชื้อรานะคะ
อันนี้เครนติดตันนะ
มันล่มมันมันไม่มีแดดที่จะ
เนี่ย
เออเชื้อรามันก็เลยเจริญเติบโตได้ง่ายนะคะเออช่วงนี้นะในในข้างในนี้เนาะ
ให้ดูทีมช่างทำงานเลย
ขึ้นไลฟ์สดนะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ